ผมขอแนะนำรถเช่าระยะยาวของ Avis นะครับผม ซึ่งเป็นบริการรถเช่าระยะยาว เป็นในส่วนของบริการใหม่ของ Avis ของเรา เรามีให้บริการตั้งแต่ 6 เดือน จนถึง 5 ปีเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าคุณจะขอเช่าในส่วนของรูปแบบบุคคล นิติบุคคล บริษัท หรือองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถประจำตำแหน่ง หรือรถยนต์ใช้ส่วนกลาง เราก็มีให้ใช้บริการนะครับผม ถ้าคุณเลือกใช้บริการ Avis ในส่วนของรถเช่าระยะยาวกับเรา คุณคิดถูกแล้วครับ เพราะว่าถ้าคุณเลือกใช้รถเช่าระยะยาวกับ Avis คุณจะประหยัดมากในส่วนของค่าใช้จ่าย ประหยัดมากกว่าที่คุณคิดอีกนะครับผม เพราะเรารวมในส่วนของค่า service ต่างๆ ค่าประกันภัย ค่า maintenance การดูแลรถ รถยนต์เสีย หรือส่งซ่อม มีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม ดังนั้นเราการันตีให้คุณได้ว่า คุณจะมีรถใช้ตลอดทุกวันแน่นอน ในส่วนของการบำรุงรักษา หรือรถยนต์เกิดอุบัติเหตุ เราก็มีรถใช้ให้ใช้ระหว่างซ่อม โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะครับผม ที่สำคัญที่สุด กรณีถ้าเกิดว่าคุณเช่ารถยนต์ 3 ปีขึ้นไป คุณสามารถเลือกรถยนต์ได้ เลือกสี เลือกรุ่น ได้ตามที่คุณต้องการเลยทีเดียว คุณเคยมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้หรือเปล่าครับ อย่างเช่น ค่าเบี้ยประกันภัยต่อปีที่ต้องจ่าย ค่าบำรุงรักษารถยนต์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ รถทดแทนระหว่างซ่อม หรือการบริหารการจัดการเกี่ยวกับซากรถยนต์ ถ้าเกิดคุณมีความกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มาก่อน คุณคิดถูกแล้วครับ ที่เลือกใช้บริการรถเช่ากับเอวิสหรือรถเช่าระยะยาวกับเรา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เลือกเราเถอะครับ Avis Rent a Car Thailand เพราะเรามีนโยบายดีๆเสนอท่าน เรารับประกันด้วยว่า ราคาของเราจะดีที่สุด รถยนต์ดีที่สุด และบริการดีเยี่ยม ติดต่อผมมาเถอะครับ ถ้าคุณยิ่งช้ายิ่งเสียโอกาส ง่ายนิดเดียวครับผม สามารถติดต่อเราได้ที่ศูนย์ call center 02 251 1131ถึง2หรือสามารถกรอกข้อมูลได้โดยตรงที่ทางเว็บไซต์ www.avisthailand.com ผมจะติดต่อกลับคุณภายใน 2 วัน ผมรอคุณอยู่นะครับ ขอบคุณครับ